สวัสดีค่ะ พามาดูลูกๆเล่นกันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไม่เหงานะคะ มีลูกนี่ก็โอ้ยมาทางนี้สิลูกโอ้ยเนาะ นั่นไหม ไหม เย็นมาลูกเย็นเอ้ย อ๋อเย็นอยู่นี่อิงอยู่นู่น อิงเอ้ย นี่ลูกของลูกอ่ะนี่ ไปแล้วอิง เย็น อิงเล่นไปเลยลูก อิงเล่นไปเลย อันนี้มาตบอะไรก็ไม่รู้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่มามามาอ๋อ มา มาหาแม่ เอาไหนโชว์สิยังไง นั่นอิงได้ไหมใครจะแย่งได้ อิงแย่งได้แล้วก็วิ่งหาจ้า เขาได้แล้วเขาวิ่งมาซุกไว้ตรงนี้ค่ะไหนเจอไหมเจอแล้วเอามาเอาออกมาเอามาเล่นกันข้างนอกสิลูก เนอะ นี่ก็ตามเจอไหมของเล่นค่ะ ขวดนมขวดน้ำแม่ขนมาเล่นให้หมดค่ะ ไหน น้ำเย็น น้ำเย็นจะได้ไหมเนาะก็แย่งสิลูกหนูมาจอบอยู่มันจะได้ไหมเนาะหนูลูกแย่งเลย นี่เขาวางไว้แล้วอิงวางแล้วเอ้ยไหนเห็นไหมลูกอ่ะชะเง้อดูสิ ชะเง้อดูไหนเขาวางไว้ตรงไหนลูกหาดูสิ ไหนไหนไหนโอ้ยนะโอ้ย ให้เขาเล่น หาของให้เขาเล่นก็เพลินไปนะคะเพื่อนๆหนักไหม เขาจะได้พักตบกันค่ะเพื่อนๆ ตบกันมากที่เขาถามว่าแม่ตัดหนวดน้องเหรอแม่ก็ได้แต่เลี้ยงเนาะแม่ก็ไม่ได้ดูค่ะ เขาตบกันมั้งหนวดหายหมดค่ะเพื่อนๆเย็นมานี่เลยเย็นจ๋าเย็นจ๋าอันนี้อิงค่ะ <laughs> หนวดเขายาวยาวค่ะเพื่อนๆดูตอนนี้เอาหนวดมาโชว์เอาหนวดมาโชว์นี่หนวดหนูไม่เหลือเลยค่ะหนูตบกันเอง <laughs> ตบกันจนหนวดไม่เหลือค่ะ พาเพื่อนๆมาดูลูกเพลินๆค่ะกงไม่นอนนะนอนจับแม่จับพี่หนูเทียนค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เขามาให้ที่เขามาทักทายพูดคุยค่ะ มองตะกี้หน่อยนะเขาขึ้นมาที่นอน เล่นอยู่อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ไหนฮะเย็นลงมาสิไหนดูสิไหนดูสิ ไหนดูสิ โอ้ย <laughs> ลูกก็ได้ ทำไป เจ็บไหมเนาะนั่นน่าจะไม่เจ็บ อันนี้ก็จับนะออกมาเฮ้ยฮึบนานเห็นไหม เห็นไหมไหน เย็นแย่งได้ตลอดเลย ไหนไหนลูกอิงอิงอิง อิง อิงแย่งได้ตลอดค่ะแม่ก็หลงหลงลืมลืม สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆมาดูลูกๆพอไม่เหงานะคะ